สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาชม เรื่องราวของคนคนนี้ ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเด
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ื อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เจอกันที่ช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน ที่สวนครูตั๊บนะครับวันนี้พามา ดู การทำ โรงเลี้ยงไก่ไข่นะครับโรงเลี้ยงไก่ไข่นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับที่รื้อมาจากคอกวัวนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมลงไว้นะครับ เราจะนำเหล็กมาทำคอกไก่นะครับ นี่นะครับพื้นที่ก็จะเป็น ริมรั้วนะครับซึ่ง พื้น ตรงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับ ก็จะใช้ในการยกระดับเอานะครับยกเสาขึ้น นะครับให้เสมอกับพื้นตรงนี้นะครับ สำหรับ ความ ยาวนะครับสองเมตร แก้ไขนะครับหกเมตรนะครับความความยาว ความกว้างสอง สามเมตรนะครับ ส่วนความสูงก็ใช้ระดับมาตรฐานก็คือ สองจุดห้า เมตรนะครับความสูงเพื่อจะได้ ระบายอากาศได้ดีนะครับจะได้โปร่งนะครับคอกไก่ ครับอันนี้ก็เป็นเศษเหล็กนะครับ ส่วนหลังคาก็จะใช้กระเบื้องนะครับนี่ครับ กระเบื้องที่เราจะรื้อมาจาก ที่เราล้อมบ่อดินปูนานะครับ จะรื้อจากนี้นะครับมามามุงเป็นหลังคานะครับ ก็ใช้วัสดุ ให้คุ้มค่านะครับ นี่นะครับขึ้นเสาแล้วนะครับ ก็ใช้เหล็กกล่อง เหล็กกล่องกี่นิ้วนี่งาน สองคูณสองเนาะ เป็นเหล็กกล่องสองคูณสองนะครับทำเสานะครับ ให้มันแข็งแรงหน่อย ส่วนการเลี้ยงไก่ไข่ก็ จากที่ศึกษามาเขาบอกว่าหนึ่งตารางเมตร ต่อไก่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ก็สามคูณหกก็สิบแปดนะครับ สิบแปดคูณสี่หรือคูณห้าก็ได้ก็ประมาณ สิบแปด ห้า แปด สี่สิบ ประมาณเอาแปดสิบถึงร้อยตัวนะครับ ก็ ฝากติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลง เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการทำ เล้าไก่นะครับเล้าไก่ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจจะดูเป็นแบบก็ คอยติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับความก้าวหน้าในการทำ คอกไก่หรือเล้าไก่นะครับ ครับตอนนี้ก็ เชื่อมเหล็กตรง พื้นนะครับซึ่งเป็นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะปู ด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ไว้ปูพื้นนะครับ เราใช้ความหนาขนาดแปดมิลนะครับ แล้วก็ความถี่ของเหล็กก็ ช่องละ สามสิบห้านะครับสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าแผ่นปูมัน ไม่หนามากนะครับก็เลยต้องใช้ ช่องเหล็กที่ถี่ขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนความสูงก็สองเมตรห้าสิบนะครับเป็นเพิงหมาแงนนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม เล้าไก่จะออกมาแบบไหนนะครับ โอเคครับสวัสดี ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องไปช่วยช่างในการทำเล้าไก่ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ